สวัสดีครับผมวันนี้พบกับผมอีกแล้วนะเซียนเป็ด7ย่านน้ำนะครับผม วันนี้ผมอยู่กับค่าย WM Casino เหมือนเดิมนะเพื่อนๆนะ <laughs> ค่ายทำมาหากินผมนะ วันนี้ผมมีสูตรบาคาร่าไม่มีวันแพ้มานะ <laughs> สูตรนี้ทีเด็ดนะบอกเลย กับเงิน50 บาทของผมเนี่ยโอ้โห น้ำตาจะไหลเงินเหลือ50 บาทนะเที่ยวเบอร์ตองจนหมดแล้วนะ <laughs> ไป ดูเขาก่อนนะดูเขาไปก่อนนะตอนนี้ดูเขาไปก่อนนะ ไพ่ออกอะไร ไพ่นี้ใบรอบนี้ออกอะไรรอบนี้ออกอะไร ออกเสมอเหรอออกศูนย์ทั้งคู่เหรอ ไม้ต่อไปได้เวลาเราเฉิดฉายนะ บอกเลยหวานเจี๊ยบแน่นอนนะ <laughs> มา ไม้แรกผมใส่ที่น้ำเงินนะเพื่อนนะ50 บาทนะ ใช้50 บาทเนี่ย วันนี้ ขอมีเงินกลับบ้านสัก 1,500 2,000 ได้ไหมมี50 บาทเนี่ย เมื่อคืนเที่ยวเบอร์ตองจนหมดแล้วเนี่ยเหลือเงิน50 บาทเนี่ยมาต่อยอดเนี่ยยังไง ไม้แรกเรายังไง มา3ว่ะไม้แรกเรา3แต้มว่ะ3แต้มว่ะยังไงต่อใบที่3เราอะไรเอาชิบหายแล้วใบที่3เราผีนะ เอาออกเสมอมึงบ้าปะเนี่ยมึงออกเสมอ2ไม้ติดเนี่ยมึงบ้าหรือเปล่า มาไม่เป็นไรยังไม่เสียยังไม่เสีย มา โอ้ อื่นวันนี้อื่น หมดสภาพแล้ววันนี้ใส่ไปที่น้ำเงินเหมือนเดิมนะเพื่อนนะ50 บาทนะ เปิดไพ่มาเปิดไพ่มาวันนี้ เปิดไพ่มายังไง มาออกเสมออีกไหมอ่ะ ยังไง เอา6ว่ะเรามา6ว่ะเรายืน6ว่ะยังไงต่อยังไงต่อเอาเรา9เว้ยแดง6อย่างนี้เราหวานเจี๊ยบนะ อย่างนี้เราหวานเจี๊ยบนะ100 บาทหอมๆนะมาแล้วนะ100 บาทแรกของเรานะกับเงิน50 บาทนะ <laughs> มา ปรับเป็นแล้วนะปรับเป็นไม้ละ100นะใส่น้ำเงินเหมือนเดิมนะเพื่อนนะ สำหรับใครที่อยากได้สูตรจากผมนะอย่าลืมนะ กลุ่ม Line Open Chat นะกลุ่มเซียนเป็ด7ย่านน้ำนะ ใต้คลิปเลยนะเพื่อนๆนะลิงก์อยู่ใต้คลิปนะอย่าลืมนะอย่าลืมเข้ามาขอกับผมนะ อ้าวชิบหายละดูไพ่ต่อเอ้าเรา8เว้ยเรา8เรากินนะอย่างนี้เรากินนะอย่างนี้เราหวานเจี๊ยบนะมา200แล้วนะ200แล้วนะ200หอมๆแล้วนะ ไปผมแทงทบไม้เลยนะแทงให้ยับนะ น้ำเงินเหมือนเดิมนะอย่าไปหยองนะ มึงเปิดไพ่มามึงเปิดไพ่มาวันนี้ใครจะดวงแข็งกว่ากันมา เปิดมา อะไรเท่าไหร่ เท่าไหร่ ขอ3ไม้ติดขอถูก3ไม้ติด เอาชิบหายแล้วเรา1แต้มว่ะแดง6แต้มว่ะยังไงยังไง เอาออกเสมอนะนี่ออกเสมอหรือเปล่า เสมออีกแล้วมึงบ้าปะเนี่ยกูเข้ามามึงออกเสมอ3รอบแล้วนะเฮ้ย มันจะเกินปุยมุย ไปย้ำไปที่น้ำเงินเพื่อนเราอย่าไปหยอง สูตรเราบอกให้ไปน้ำเงินยาวๆนะ แต่ผมก็แอบเสียวนะถ้าไปยาวนี่มันจะเสียนะ <laughs> มาเปิดมามึงออกเสมออีกดิออกเสมออีกดิแน่จริงแหมเครียดแล้วนะเครียดแล้วนะ เอ้าชิบหายแล้วบอดคู่เลยบอดคู่เลยเอ้าเรา6ว่ะเรา6ว่ะ แดงผีเข้าไปเฮ้ยแดง2แต้มอย่างนี้เราหวานเจี๊ยบแน่นอนนะ อย่างนี้เราหวานเจี๊ยบนะ400 บาทหอมๆนะ มา400แล้วนะ400แล้ว กำเงินมา50 บาทแล้วตอนนี้ได้400 บาทแล้วนะ เมื่อคืนไปเที่ยวเบอร์ตองจนหมดดากนะ ไปผมใส่ที่แดงเพื่อนๆนะใส่ให้หมดนะใส่หมดหน้าตักไปเลยนะ400 บาทนะ มาเปิดมา เปิดมาเท่าไหร่เท่าไหร่ ของเราเท่าไหร่ เอาเรายืนหนึ่งวะเรายืนหนึ่งวะ โอ้น้ำเงินบอดวะน้ำเงินบอดวะเรา8แต้มวะ อย่างนี้เราหวานเจี๊ยบนะอย่างนี้เราหวานเจี๊ยบนะ780 บาทหอมๆนะ <laughs> มา เอาวะวันนี้เอาวะ ไปเดี๋ยวผมจะแทงไม้สุดท้ายแล้วนะเพื่อนๆนะผมจะใส่ไปที่แดงเลยนะ แทงหมดเลยนะแทงหมดเลยนะ แต่เล็กแต่น้อยใส่ให้ยับใส่ให้ยับ จัดไปเลยนะ confirm เลยนะ มากับไม้สุดท้ายเรา ไม้สุดท้ายเรายังไงไม้สุดท้ายเรายังไง เอาเรา3ว่ะเรา3ว่ะยังไงยังไง ยังไงเอ้าเรา9แต้มเว้ยน้ำเงิน8แต้มเว้ยอย่างนี้เราหวานเจี๊ยบแน่นอนนะหวานเจี๊ยบนะ หวานเจี๊ยบแน่นอนนะ 1,521 บาทหอมๆนะ เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะอ่ะ สำหรับวันนี้ผมว่าผมพอแค่นี้ดีกว่านะเพื่อนๆนะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผม สวัสดีครับ